สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณคงเดิมจะมาคุยเรื่อง การ ทำผิวซาตินนะครับ ซาตินจริงๆมันไม่ใช่เป็นเนื้อพระนะครับ คำว่าซาตินแปลว่าผิวด้านนะครับ จริงๆการ ทำผิวซาตินก็คือเพื่อ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยเปื้อนนะครับ และการสึกหรอที่ นำไปแขวนหรือใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ พื้นผิวซาตินของสารเคลือบเงานะครับ ก็ จะสร้างความสมดุลที่สมบูรณ์แบบระหว่างผิวด้านและมันเงา นะครับ โครงสร้างดูซับซ้อน และเป็นมืออาชีพขึ้นนะครับ การทำผิวโลหะเหรียญที่วงการนิยมเรียกกันว่าซาตินนะครับ ก็คือการสร้างมิติให้กับวัตถุนั้นๆ ทำให้ดูมีมิติ ตื้นลึกหนาบางนะครับ และรายละเอียดต่างๆของชิ้นงานนั้นได้มากขึ้นนะครับดู เทียบกันนะครับ นี่คือทองเหลือง นี่คือเนื้อทองแดงนะครับ พอทำซาตินก็จะเป็นทองแดงซาตินนะครับ งานจะดูมีมิติขึ้นนะครับ ผิวซาตินจริงๆนะครับ ก็คือ การเอาชิ้นงานไปใส่น้ำยาทำผิวซาตินนะครับ ให้มีความด้านเพื่อเพิ่มมิติให้ดูมีความตื้นลึกหนาบางขึ้นนะครับ สวยงามขึ้นนะครับ แล้วก็ผิวก็จะมีความสม่ำเสมอและมีความทนทานต่อการสัมผัสนะครับ มันจะไม่ดำง่ายนะครับ ที่เห็นมาก็จะมี ทองแดงไปทำซาตินนะครับ ก็เรียกทองแดงซาตินนะครับ ถ้าทองเหลือง ไปทำซาตินก็คือ ทองเหลืองซาตินนะครับ หรือว่าทองทิพย์ซาตินเนี่ยนะครับ แล้วก็มีอลูมิเนียมก็ทำซาตินได้นะครับ เงินก็ทำได้นะครับ ก็คือจะทำให้ผิวด้านนะครับ หลวงปู่บุญมาจริงๆ ส่วนมากจะรู้จักท่านในนามหลวงปู่บุญมาวัดบ้านเก่งปราจีนบุรีนะครับ ท่านเป็นชาวจังหวัดปราจีนบุรีโดยกำเนิดนะครับ เกิดวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ ปี 2482 นะครับ เข้า บรรพชาอุปสมบทอายุ 25 ปีนะครับ ได้รับฉายาว่าโชติธัมโมนะครับ ขณะอยู่วัด หลวงปู่บุญมาได้ฝึก วิปัสสนากรรมฐาน โดยเฉพาะ พระกรรมฐานนั้นท่านให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับ และได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงปู่เอี่ยม ท่านจะ ปฏิบัติกรรมฐานโดยกำหนด เอาแสงสว่างจากเปลวเทียนเป็นหลักนะครับ เป็นการเพ่งกสิณจากเปลวเทียนเรียกกันว่าเตโชกสิณนะครับ คือการทำสมาธิจิต เพ่งแสงสว่างแห่งเปลวไฟนะครับกำหนดเอาธาตุทั้งสี่อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นมั่นคงนะครับ แล้วพุ่งกระแสจิตสู่สิ่งที่กำหนด จนดวงจิตสงบนิ่งบังเกิดความสว่างขึ้นกลางมโนจิตนะครับ นั่นคือการกำหนด จิตให้เป็นสมาธิ แน่วแน่มั่นคงนะครับ จึงจะถือว่าผ่านการทดสอบแห่งการบำเพ็ญพระกรรมฐานและการทำกสิณ หลวงปู่บุญมานะครับ ท่านเพ่งกสิณ เปลวเทียนอยู่นานกว่าจะบรรลุ มรรคผลก็เล่นเอาดวงตาข้างขวาของท่านเกือบ จะบอดเลยทีเดียวนะครับ ประวัติคร่าวๆนะครับ ท่านอุปสมบทเสร็จจังหวะนั้นทางวัดบ้านเก่งเนี่ย ทางวัดบ้านแก่งสมภารว่างลงนะครับ หลวงพ่อใหญ่ก็ให้หลวงพ่อบุญมาไปเป็นสมภารวัดบ้านแก่ง สืบแทนหลวงพ่อทองดีที่มรณภาพนะครับ หลวงพ่อบุญมามาอยู่วัดบ้านเก่ง ทำนุบำรุงพัฒนาวัดตามอัตภาพ หลวง ปู่บุญมาพัฒนาวัดบ้านเก่งตลอดจนสามารถสร้างกุฏิ สร้างศาลาการเปลี่ยน ทำการยกช่อฟ้า อุโบสถผูกพัทธสีมาปิดทองลูกนิมิต และสร้างหมดใหม่สำเร็จในปี 2538 ครับ ปัจจุบันท่านได้ย้ายมาจำวัดที่สำนักสงฆ์ เขาแก้วทองอำเภอกบินบุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ เดี๋ยวเรามาดู วัตถุมงคลกันนะครับ วัตถุมงคล พระพิฆเนศ พิมพ์ ปิดตามหาลาภรุ่นเทวาราชาโชคนะครับ หลวงปู่บุญมา โชติ ธัมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้ว ทองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับอันนี้สร้างปี 2564 นะครับ นี่นะครับ อันนี้ เขาเขียนทอทหารนะครับ ด้านหน้าเป็นพระปิดตารูปแบบพระพิฆเนศนะครับ ไม่ค่อยเห็นนะครับ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองซาตินนะครับ หรือว่าทองทิพย์ซาตินนะครับดู มีเลขโค้ดชัดเจนนะครับ ลองมาดูเนื้อทองแดงซาตินนะครับ ด้านล่างเขียนทอดอ เป็นทองแดงนะครับ ทำผิวซาตินก็จะดูมีความด้านนะครับ เรามาดูเนื้อทองแดงธรรมดากันนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยเขียนทองแดง เนื้อผิวก็จะเป็น เนื้อทองแดง นี้ ทอทหารทองทิพย์หรือว่าทองเหลืองนะครับดู นะครับ อันนี้มีลงยาขาวด้วยนะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่เพจพุทธคุณคงเดิมนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดี